ครับเมื่อวานหลังจากที่ผมได้ใส่เชื้อขยาย แล้วหัวเชื้อก็จะเห็นอันนี้ครับคือใยของเห็ดเริ่มเดินแล้วครับนี่คือ เชื้อเห็ดโคนน้อยเริ่มเดินครับปกติจะใช้เวลา สามถึงสี่ วันเชื้อเริ่มเดินแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับตัวนี้ ผมได้เอาฟางออกเพราะว่ามีความชื้นเกินไปครับ ครับนี่คือได้เห็นเชื้อเห็ดเดินนะครับนี่ครับขาวๆนะครับเริ่มสร้างสปอร์เห็ดแล้วครับ ครับหลังจากวันนั้นที่ผมได้มัดฟางอะไรเข้าโรงเรือนเป็นที่เรียบร้อยผมก็ไว้บ่มสัก ห้าถึงหก วันก็จะเห็นใยของเห็ดเริ่มเดินแล้วครับเริ่มเดินทั่วแล้วหลังจากนี้ผมก็จะพาทำการไปตัดใยเห็ดเพื่อจะให้เห็ดออกภายใน สองสาม วันนะก็จะเป็นตุ่มเห็ดขึ้นมานะนี่คือหน้าตาของ การทำเห็ดโคนน้อยแบบมัดฟางนะครับผม หลังจากที่มี เชื้อของเห็ดเดิน ก็ หลังจากนั้นผมได้ทำการตัดใยของเห็ดเป็นที่เรียบร้อยก็จะเห็นการตัดใยของเห็ด ด้วยน้ำฉีดไปบริเวณหน้าก้อนก็จะเห็น เชื้อยุบตัวนะครับก็ จะรอสักวัน สองวันก็จะมีตุ่มเห็ดขึ้นมานะครับ หลังจากที่ผมได้เอาฟาง ใส่โรงเรือนเป็นที่เรียบร้อยก็จะมีการ ใส่ถุงพลาสติกห่อไว้ลักษณะประมาณนั้นก็จะทิ้งไว้ประมาณหกวันก็จะทำการตัดใยนี่คือสปอร์ของเห็ดโคนน้อยครับจะเป็นลักษณะขาวๆอย่างนี้นะครับนี่คือการเดินของเชื้อเห็ดนะที่ แรงพอสมควรเลย ปกติการที่จะตัดใยต้องใช้ระยะเวลา ห้าถึงหก วันถึงที่จะตัดใยได้การที่จะตัดใยจะให้มีใยขาวมากพอสมควรเลยทีเดียวครับนี่คือสปอร์นี้เนี่ยเดินอย่างสวยงามเลยครับหลังจากนั้นผมก็จะพา ไปตัดใยนะครับผม นี่คือการตัดใยของเห็ดโคนครับเราก็จะฉีดออกซี่ ใส่ลงประมาณสองช้อนครับก็จะ ตัดใยให้ยุบครับผมนี่คือการตัดใยเห็ดโคนน้อย ยังไม่ยุบ ตัดเลยครับอ่านี่ครับอ่าหลังจากที่เราได้อ่าบ่มเห็ดไว้ในโรงเรือนเราก็จะทำการตัดใยนี่ก็จะเป็นหน้าตาของการตัดใยนะครับผมครับนี่คือของสปอร์ของเห็ดโคนน้อยก็จะออกขาวๆฟูๆครับผมเหมือนนุ่นครับนี่การตัดใยก็ประมาณนี้นะครับ ครับหลังจากที่ผมตัดใยเป็นที่เรียบร้อยก็จะเห็น อดอกเห็ดเริ่มขึ้นมาบริเวณหน้าตะกร้านะครับก็จะมีจำนวนไม่เยอะก็จะมีการยืดของเห็ด นะครับนี่คือการยืดของเห็ดโคนน้อยก็จะเป็นลักษณะยาวยืดประมาณสักอีกสองวันก็จะยืดเต็มตัวนะครับ ครับหลังจากที่ผมได้เอาเชื้อ เห็ดโคน ลงในถุงแล้วก็จะเห็นตุ่มของดอกเห็ดนะครับหรือเชื้อเห็ดเดินรอบๆครับบริเวณนี้ก็จะเห็นเชื้อเห็ดเดินทั่วเลยครับผมนะก็จะมีตุ่มของเห็ดออกบริเวณจุดนี้ครับครับลักษณะของเห็ดเริ่มออกแล้วครับครับนี่คือเชื้อขยายนะครับหลังจาก ที่เราจะนำไป เพาะเห็ดฟาง โคนน้อยในฟางนะครับผม